สวัสดีค่ะวันนิสาค่ะ เป็น villa manager ที่วิลล่าเขาใหญ่ค่ะ ที่เลือกรถกอล์ฟไฟฟ้ามาใช้งานในวิลล่าเพราะว่าพื้นที่ของเราค่อนข้างจะกว้างและก็ไกลค่ะ ก็ใช้ขนส่งแขกในการเดินทางไปมาในระหว่างวิลล่าค่ะ ใช้รถไฟฟ้าเพราะว่าไม่อยากใช้รถที่เป็นประเภทน้ำมันนะคะเพิ่มความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ลดมลพิษค่ะ ที่เลือกอูโกก็หาข้อมูลมาสักพักแล้วอะค่ะ ก็ไปเจอในเว็บก็เลยติดต่อเข้าไปค่ะ เลือกบริษัทนี้เพราะว่าได้รับการบริการที่ดีตอนโทรติดต่อข้อมูลนะคะ ที่ประทับใจบริษัทอูโกอีกอย่างหนึ่งก็คืออูโกตั้งอยู่ที่สมุทรปราการส่งรถถึงที่เขาใหญ่เลยค่ะ แล้วก็วันที่รับส่งรถอะค่ะมีเจ้าหน้าที่มาส่งถึงที่แล้วก็สอนวิธีการใช้รถอะค่ะ ซึ่งประทับใจตรงนี้ด้วยค่ะ อยากจะฝากถ้าใครชอบรถกอล์ฟของบริษัทอูโกก็ติดต่อทางบริษัทอูโกได้เลยค่ะ
Go.